หลังจากที่ผมได้เล่น Left 4 Dead สุดกาวไปที่มี Smurf Cat Scooby-Doo John Wick แล้วก็ผีหลอกวิญญาณหลอน ที่มาเป็นเพื่อนร่วมยิงกับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากระแสตอบรับมันจะดีขนาดนี้ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งใน map ที่ชื่อว่า Minecraft ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมไม่เคยรู้จัก map นี้มาก่อนใน Left 4 Dead ซึ่งมันมีมาอย่างยาวนานแล้วโอ้ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ใน map มันจะเป็น Minecraft ทั้งหมดเลยเหรอ เฮ้อไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากูจะเล่น Minecraft ในเกม Left 4 Dead งงว่ะ เอาล่ะ เปิดเกมมาแล้ว โอ้โห ตัวเราเป็นไรวะเนี่ย เปิดของวิ่งหนีซอมบี้ โอ้ ซอมบี้เป็นซอมบี้ Minecraft เลยเว้ย เฮ้ย ภารกิจคืออะไรวะเนี่ย แล้วเสียงเพลงกูหนวกหูจังเลย โอเค ตอนนี้เสียงเพลงปิดแล้ว โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย หิมะตกพอดีด้วย ดูสิ ดูหน้าเพื่อนเราสิ โอ้ว่าไงไอ้ข่อย ว่าไง เอาละตอนนี้ฉันถืออาวุธที่เจ๋งอยู่ ถืออาวุธอะไรกันวะ มันถืออะไรวะเนี่ย ว้าวมันถือดาบ diamond เว้ยเฮ้ยทุกคนถือดาบ diamond หรือว่าถือปืนวะเนี่ย ถือปืน diamond เหรอ ฮะ แล้วนี่คืออะไร โว้ดาบ เอาไว้ฟันซอมบี้เหรอ โอ้เจ๋งว่ะนะครับเฮ้ยนี่ลูกซองเปล่า โอ้ ว้าวโอ้นี่เป็นเกม Minecraft หรือเกมอะไรกันแน่วะเนี่ย โอ้โห เริ่มเล่นเลยแล้วกัน โอ้โห มันคือ Minecraft ชัดๆ เฮ้อ เอาละเราจะไปไหนต่อดีวะเนี่ย อ่ะเปิดประตูปะจึ๊บ ซอมบี้ โอ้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 ซอมบี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะภารกิจคือเราต้องไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค แต่ที่รู้ โอ้โห ด้านล่างแม่งเพียบเลย ด้านล่างแม่งเพียบเลย ยิงมัน ยิงมัน กูขึ้นไปแหละ กูขึ้นไปแหละ โชคดี กูขึ้นไปแหละ ดูดิ โอ้โห เป็นซอมบี้ Minecraft เลยอะดูดิ มาวิ่งมาให้หมด วิ่งมาให้หมด อันนั้นตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย นั่นตัวอะไรอะอันนั้นตัวอะไร โอ้ Charger มันคือ Charger ในโลก Minecraft นะครับนะ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาแหละ อุ๊ย อะไรวะน่ะ Boomer ป่ะ ว้าว Boomer อ๋อมันอ้วกใส่ โอ้โห อะไรวะ โอ้โห เราต้องไปตรงไหนวะเนี่ย ยิงเข้าไป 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 โอ้โห ไอ้นี่ใส่ชุด diamond นะครับ โอ้ยเฮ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 ้ย โอเค เอาล่ะ เราต้องไปทางไหนต่อไม่รู้ว่ะนะครับ แต่ที่รู้ก็คือ โอ้ Charger Charger โอ้โห โอ้โห วิ่งวิ่งเร็วจังหวะนี้ วิ่งเร็วอ๋อโดนตีช่วยด้วย Charger มันอยู่ตรงหน้ากูช่วยด้วย โอ้ ตกใจหมดนะครับ หาเข้าบ้านเร็ว หาเข้าบ้านเร็วเข้าไป โอ้โอ้ลายตาชะมัดเลย map แล้วตอนนี้ฉันรู้สึกว่าจะได้ยินฝูงซอมบี้ขนาดเยอะนะเนี่ย ได้ยินไหมได้ยินแบบฉันไหมโอ้โห มาเพียบเลย มาเพียบเลย โอ้ มันวิ่งมาจากไหนกันวะ มันน่าจะวิ่งขึ้นมานะ โอ้ มาเพียบเลย มาเพียบเลย โอ้โห มันวิ่งมาจากไหนกันวะ โอ้ หลังคาบ้านก็วิ่งมาได้เว้ย เฮ้ย มันวิ่งมาจากตรงไหน ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ โอ้โว้โว้โอ้ซอมบี้ Minecraft ปีนหลังคาบ้านได้ด้วยเว้ย เฮ้ย ดูมัน ดูมัน ดูพวกมันสิ ดูพวกมันสิ เยอะเต็มไปหมดเลยอ้ากูโดนขี่คอ นะค
ครับเมื่อกี้ตัวอะไรวะน่ะโอเคเอาล่ะแต่ที่รู้ตอนนี้คือเราจะกระดึบไปนะครับนะกระดึบกระดึบไปไหนไม่รู้แล้วประเด็นคือไปยังไงต่อวะเนี่ยอันนี้คือไปยังไงอ่ะจึ๊บอ่ะโดดไปเหรออ๋อ โอเค โอเคข้ามมาแล้ว โอเคนี่คือประตูเหรออ้าวชิบหายกูอยู่ข้างนอกคนเดียวเฮ้ยเพื่อนลงมาด้วยดิ กูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยชิบหายแล้วตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ hunter เหรอวะน่ะ hunter คือไอ้ดึงดื๋ยไอ้ดึงดื๋ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้เกือบกูตายเกือบกูตายเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย แจ็คกี้บักแจ็คกี้หรือเปล่าจ็อกกี้จ็อกกี้เป็นแมงมุมเหรอนะครับนะโอ้ตายตาย Boomer โอ้โอ้นี่แน่สับหน้ามันสับหน้ามันสับหน้ามันไอ้พวกไมครับไอ้นี่แต่งตัวเหมือนเบนเทนเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรวะผมลืมแล้วในไมครับอ๋อท่านผู้ชมตอนนี้ผมไป search มาแล้วนะครับนะผมลืมชื่อมันได้เลยว่ะนะครับผมลืมชื่อมันได้ไงวะมันชื่อ Enderman นะฮะ คิดอยู่ตั้งนานนะครับโอ้โหเอาล่ะเราจะต้องไปไหนต่อนะครับไปบ้านไหนต่อต้องออกไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรออ๋อโอเค อ่ะมุดไปบ้านนี้นะครับไอหมอนี่บอก ฉันจะกินแกนี่นะกินอย่างนั้นเหรอนี่โดนหน่อยเป็นไงอ่ะไปบ้านนี้ดีกว่าโอ้ทะลุได้ทุกบ้านเลยนี่หว่านะครับ คนสร้าง map นี่เขาสร้างดีจริงๆโอ้ยระเบิด TNT เฮ้ยไหนลองโยนดูดิเป็นยังไงวะอ่ะโยนไปดูดิตุ้มโยนไปแล้วนะครับนะดูดิโอ้โหซอมบี้ โอ้ มันคือระเบิดติดตามนี่หว่านะครับนะ TNT โอ้โหคนสร้างนี่มันสร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับโอ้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 ตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะอ้อใครขี่คอกูกูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ช่วยด้วย hunter มันกินตูดกู โอ้เอาล่ะตอนนี้นะครับเพื่อนเราคนหนึ่งนะครับนะเจ้าแก่นะครับกำลังจะตาย และตอนนี้ไม่มีใครรักษาพยาบาลช่วยมันเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะมึงมาทำไมวะเนี่ยเอ้ยฆ่ามันก่อน โอเคเอาละอ้าวเพื่อนปฐมพยาบาลแล้วนะครับดูมันปฐมพยาบาลกันนะฮะ ภารกิจของเราคืออะไรเครื่องกระตุ้นหัวใจเหรอโอ้เครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยเฮ้ยโอเคกันไว้ใครตายนะครับนะเราจะได้ปั๊มหัวใจมันขึ้นมาได้แล้วต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ยหุยห้องใต้ดินเหรอลงไปเหรอลงไปปะ เฮ้ย จึ๊บลงมาดูดิโอ้อะไรวะเนี่ยแล้วต่อมาเราก็จะไปห้องใต้ดินนะครับนี่น่าจะเป็นจุด safe zone หรือเปล่า
Would you look at this?
โอ้ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่ไง ไอตัวสารพิษนะครับนะ นี่ มันคือ skeleton ไอตัวยิงธนูนะฮะโอเค เอาล่ะ
Surprise, motherfucker.
โว้วช่วยด้วยกูโดน hunter เวอร์ชั่นสี่เหลี่ยมเราน่าจะใกล้จุด safe zone แล้วเฮ้ยนั่นใกล้ safe zone safe zone safe zone อยู่นี่ safe zone อยู่นี่กูไปแหละกูไม่สนใจเพื่อนด้วยปิดประตูโอเคกูรอดแล้วกูรอดคนเดียวก็พอนะครับนะรอเล่นมาเร็วท่านผู้ชมดูไอ้ Smoker นะครับนะดูมันโอ๊ยมันดึงกู ช่วยด้วยกูไม่น่าเลยไปพวกเราลุยอันนี้ด่าอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้โหด่านฝนเหรอตะกี้ยังเป็นหิมะอยู่เลยนะครับนะด้านล่างเป็นอะไรโอ้ลาวาอู้ด้านล่างเป็นลาวาว่ะโอเคตกไปกูตายไปเนี่ยโอ้โหซอมบี้แม่งเยอะมากซอมบี้โอ้โหโอ้โหตอนนี้กูอยู่ใน dungeon ปะเนี่ยนะครับนะจะลงไปด้านล่างยังไงวะโอ้โหซอมบี้แม่งเยอะเกินเอาไปกิน วู้โอ้ซอมบี้โคตรเยอะเลย โอ้โหดูดินะครับนะดูพวกมัน ท่านผู้ชมครับนี่ผมกำลังจะลงไปที่เหมืองเลยนี่หว่านะครับนะโอ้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 ระวังระวังระวัง ตอนนี้นะครับมืดมากยิ่งลงลึกก็ยิ่งมืดนะครับนะดูดิ ดูดินะครับโอ้ยอันนี้แร่เอาไว้ทำ เหล็กใช่ไหมจำไม่ได้ว่ะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับนะมาครับอ้าวแล้วพากูออกมาทางไหนอีกวะเนี่ยนะครับอ้าวแล้วดูพวกมันพวกเราฆ่ามันอ๋อตกลาวาตายหมดแล้วไอ้ร้อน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 โอ้โหชัดเจนนะครับว่าลาวาไม่ใช่แค่พื้นเปล่าๆนะครับแต่มันคือลาวาจริงๆที่อันนี้คืออะไรอู้ดาบ Excalibur นะครับเรา Hunter ตก <laughs> Hunter ตกลาวา Hunter บอกโอ้บ้าจริงกูตาย เราจะใช้ดาบนี่เอาไว้ฟันหน้าผมไม่รู้นะครับว่าดาบสีแดงใน Minecraft นี่โหดแค่ไหนแต่ที่รู้ในนี้ก็คือฟันแหลกมันเหมือนดาบซามูไรหรือเปล่าวะ มาดิฟันหน้า ฟันหน้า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 ผมมันสายบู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 อ๋อโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย Hunter เหรออันนี้คือตัวอะไรโอ้โอ้แทงมันคือแทงนะผู้ชมมันคือแทงโอ้โหไม่มีเสียงบอกด้วยนะครับว่าคือแทงมันคือแทงว่าตายไหมเนี่ย โอ้คนนึงกูจะตายแล้วนะครับเอาล่ะตอนนี้นะครับลงมาชั้นใต้ดินอีกเช่นเคย ด้านล่างทำไมเสียงมันหลอนๆวะเนี่ย ด้านบนมีอะไรวะ นะครับ เสียงมันหลอนๆนะเนี่ย คุณได้ยินไหม เสียงมันหลอนๆมากเลยนะเนี่ยอ่ะแล้วต่อมานะครับอันนี้เปิดมาคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนฮึบ เอาเก็บทำไมเก็บทำไมมันบอกว่าจุดตรงนี้เอามาคราฟ TNT ได้เหรอว้าว ว้าวโอเคแม่งเจ๋งกว่าเกมนะครับแล้วก็เอามาทำอะไรเอามาใส่ระเบิดเหรออ๋อเข้าใจแล้วมันคือดินปืนปึ๊บใส่ TNT ใส่ที่จุดนะครับนะแล้วจากนั้นก็ ยังไงต่อ ปึ๊บระเบิดยังไงล่ะโอ้นี่เราจะระเบิดประตูนะครับนะเอาล่ะเราต้องรีบไปหาทางออกจากที่นี่ โอเคเอาล่ะไปต่อ ฮึบฮึบนี่ไงนี่ไงทางออกทางออกเราโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวก่อน
It's a witch.
สีแดงแบบนี้
Disturb her and we'll be okay.
มันคือ ยายผีแม่มดนี่หว่านะครับนะจะเป็นตัวอะไรวะในไมครับ ห้ามเปิดไฟนะครับนะตอนนี้ เฮ้ยมันร้องไห้วะเฮ้ยนั่นหรือเปล่า ใช่ปะเฮ้ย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 ต้องใช้ดาบนี่แน่ต้องใช้ดาบฟาดอะไรวะน่ะเฮ้ยวิชเป็นไก่เหรอ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ใช่ไก่ปะวู้ อันนี้วิชหรือเปล่าเนี่ยวิชเป็นไก่เหรอ อะไรอะไร ผีแม่ไก่ผีแม่ไก่มันตีกูผีแม่ไก่ตีกูโอ้โอ้เอาตายแล้วเหรอโอ้เอาโอ้โหโอ้โหโอ้อะไรวะอะไรวะผีไก่ผีไก่ผีแม่ไก่ ผีแม่ไก่หวงไข่เหรอนะครับนะทำไมต้องตีกูด้วยไอ้ไก่นะครับนะ อะไรวะเนี่ยแม่งโคตรเกรียนเลยนะครับโอ้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะเลยโยนระเบิดโยนระเบิดไปแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุด เรียบร้อยระเบิดไปแล้วไปต่อเร็วพวกเราแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรนะเนี่ยอุ้ยเหมือนจะเป็นของเอาไว้คราฟอ่ะแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะกดนี่เหรอ อ่ะกดนี่คืออะไรอ๋อเป็นน้ำนะครับนะ แล้วต่อมาต้องไปไหนต่อวะโอเค โอ้โห เสียงอย่างหลอนนะในห้องเนี้ยโอ้ซอมบี้เพียบเลย มาดินี่แน่นี่แน่ไอพวกซอมบี้โง่พวกแกไม่ได้กินกูหรอกโอ้แล้วต่อมาโอ้โหอยู่ตรงนี้ดินะผู้ชมผมตกไปดิผมโดนลวกแล้วเนี่ยต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินตัวอะไรวะเนี่ย โหยาแมงมุมเพียบเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ นะครับมันจะพาเราไปไหนวะเนี่ยนะครับโอ้ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอเคต่อมาไปไหนต่อลงชั้นใต้ดินนี่เหรอโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยแทงมาอีกแล้วไอ้แทงจัดการมันแล้วเข้ายิงมันยิงมันทำไมตายง่ายจังเลยวะนี่กูเล่นแบบไหนเนี่ย easy ปะเนี่ยโอ้โอ้โอ้มาดิมาดิมาดิครับโอ้โหนี่ด่านห้องสมุดนะเนี่ยโอ้โหห้องสมุดห้องสมุดผีมาอ่านหนังสือกันหรือไงวะเนี่ยจัดการมันยิงมันให้หมดแล้วเข้าไอ้พวก ซอมบี้เนิร์ดนะครับนะ <laughs> มึงมาอ่านหนังสืออะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยดูดิอ้าวแล้วไอ้ห้องนี้ทางออกอยู่ตรงไหนนะครับโอ้ Boomer Charger นะครับโอเค อ้าวนี่ไงขึ้นบันไดตรงนี้ไปแล้วเข้าโอ้ซอมบี้ขี่หัวกู บักนี่นะครับฟันหน้ามันเลยมามีใครอยากเจอดาบทองอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ อะไรวะโอ้ซอมบี้โอ้ซอมบี้เพียบเลยยิงแม่งให้หมดนะครับนะโอ้โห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 มันวิ่งมาจากไหนวะมันวิ่งมาจากไหนวะ มึงเข้ามามึงเข้ามาปิดประตูใส่เพื่อนด้วยเอาล่ะไปกันต่อนะครับนะ แล้วตรงนี้คือไปยังไงวะเนี่ยงงว่ะโอ้ท่านผู้ชมตรงนี้ไงเราเจอแล้วนะครับจุดไปนรกบอกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันจุดไปหา Ender Dragon หรือเปล่าวะเหมือนผมจำได้นะว่าแบบผมเคยเห็นน้องเล่นน่ะที่มันเอาไอ อะไรสักอย่างมาเนี่ยเห็นไหมโอ้ยเฮ้ยเอา พวกมึงทำอะไรกันวะเนี่ย เอาชิบหายชิบหายพวกมึงทำอะไรกันวะเอากูจะช่วยมึงยังไงมึงตกลงไปอะ โอ้ โอ้จบเลย เอา แล้วมึงทิ้งกูไว้คนเดียวดีนะ ถามจริงแล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยไปช่วยมึงที่นรกอ่ะแล้วลงไปนรกยังไงเนี่ยดวงตามันขาดไปอันนึงนะครับนะเฮ้ยไม่ใช่ไปนรกเดี๋ยวไปโลก Ender Dragon เราต้องหาดวงตาเหรอกูอยู่คนเดียวเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนโง่ทั้งทีมอ้าวซะงั้นไปยังไงโอ้โหลงไปด้านล่าง ต้องลงไปด้านล่างใช่ไหมเนี่ยต้องลงไปตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหซอมบี้โอ้โหแล้วผมอยู่คนเดียวด้วยเอาวะคนเดียวก็คนเดียววะไป ไปฉันคือหญิงแกร่งหญิงแกร่งแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับนะ มา ฉันจะช่วยเพื่อนเพื่อนมันทำอะไรกันวะน่ะมันกินน้ำเหรอโอ้กูกินน้ำอยู่มึงถ่ายกูทำไมวะเนี่ยไอ้คอยนะครับนะ มาดิมาดิมาคนเดียวก็สู้ได้เว้ยมา โอเคเอาละเปิดกล่องไปอันนี้คืออะไรวะโอ้
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไก่กูเจอไก่อีกแล้ว กูจะไม่ยุ่งกับมันนะครับนะโอเคเพราะว่ากูตัวคนเดียวเดี๋ยวกูตายนะครับนะโอเคตะกี้ เราไม่ยุ่งกับแม่ไก่ก็พอแล้วนะครับโอเคอุ้ยอุ้ย เฮ้ย หายไปไหนตะกี้ Herobrine ท่านผู้ชม มันตาขาวใส่ผมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล Herobrine ช่วยโลกใบนี้ไว้โอ้ ชื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ห้องขังคนหรือไงวะเนี่ยเหมือนเขา ขังตัวเองนะ จากอะไรบางอย่าง Herobrine หรือเปล่าตะกี้ดูดิเฮ้ย นี่ผลงานไอ้ Herobrine ปะเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมฟังเสียงดิ โคตรหลอนเลย ดู โอ้ น้ำมันจากไหนวะเนี่ย ดูดิ โหโคตรน่ากลัวเลยอ่ะเอาล่ะแต่เราไม่สนนะครับอ่ะเปิดประตูนี้ไป เปิดยังไงอ่ะเปิดไม่ได้อีกแล้วไปยังไงเฮ้ย Herobrine มันมาจากทาง นี้นะครับนะ
We're near a safe house.
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลจ้าเฮ้ยนี่ไง Herobrine มันต้องการอะไรอ่ะ ฮัลโหลเฮ้ยประตูไปนรกท่านผู้ชมจริงๆด้วยเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้มาแล้วนะครับนะเจ้า Herobrine หายไปแล้วนี่ คือด่าน 4 นะครับทุกคนพร้อมยังขอปั๊มเลือดนะให้เอาให้เต็มเลยคราวนี้เราจะไปนรกกันแล้วนะทุกคน
Well, we're all here.
โอ้ด่านสุดท้ายแล้วด้วยโอเคไปข้ามไปนี่ เข้ามาสู่นรกแล้วหรือเปล่านะครับนะเราเข้ามาแล้ว แล้วก็โอ้ใช่เลยชัดเจนกูอยู่นรกของแท้นะครับนะโอ้ด่านสุดท้ายคือนรกหรือไงวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ใครตีกูนะครับไม่มีพวกซอมบี้แล้วนะครับนะมาต่อเร็วพวกตอนนี้เราอยู่ในนรกแล้วเรายังไม่ตายใช่ไหมคอยยังไม่ตายเราอยู่ในนรกเฉยๆมานี่ดิไอ้นี่ โอ้ซอมบี้ซอมบี้เยอะโอ้ซอมบี้หมูนะครับนะไอตัวนี้มันเรียกว่าอะไรวะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะครับนะแต่ที่รู้ก็คือมัน พวกมันไม่เหมือนเดิมอ่ะที่รู้อ่ะอุ้ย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 แจ็คกี้ยังเหมือนเดิมนะก็แสดงว่าทุกตัวที่เป็นซอมบี้พิเศษก็ยังเหมือนเดิมหมดนะครับนะอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยนะครับตัวพิเศษใน Minecraft อีกตัวหนึ่งนะฮะพวกเราอยู่นรกพวกเราต้องระวังตัวมากกว่าเดิมดูสิทำไมบอกว่า safe zone มี2จุดวะเนี่ยที่ต้องให้ไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะเนื่องจากตะกี้มันหลุดผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับนะอาจจะคอมอยากจะบอกว่าให้ผมเลิกเล่นก็เป็นไปได้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ก็คือตอนนี้เราเล่นไปแล้วครับ1ด่าน2ด่านด่านลาวานะครับนะแล้วก็ด่านห้องสมุด แล้วด่านที่4นะครับนะเรากำลังลงไปนรกเลยแต่ผมหลุดซะก่อนนะครับนะแล้วก็ยังเหลืออีก2ด่านนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรใหม่ๆนะฮะแล้วก็ยังมีปริศนาที่ฮีโร่บายเหมือนกำลังอยากจะบอกอะไรเราสักอย่างนะครับนะก็รอดูต่อใน EP ที่2แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ EP 1จบไปเพียงเท่านี้แหละโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ